กลับมาสรุปบรรยากาศตลาดหุ้นไทยปิดตลาดเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ เซ็ต Index ไทยวันนี้ยังคงไม่เห็นสัญญาณการเปลี่ยนแปลงในช่วงท้ายตลาดครับวันนี้ตลาดยังคงแดงเกือบทั้งวันนะครับล่าสุด เซ็ต Index ไทยตอนนี้ปรับตัวลดลงมาประมาณ สิบจุดสามเจ็ด จุดครับปิดตลาดที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสองจุดสามห้า จุดปรับลดลงมา สิบจุดสามเจ็ด จุดครับในขณะที่มูลค่าการซื้อขายกระเตื้องขึ้นมาเล็กน้อยประมาณ สามพัน ล้านนะครับบวกขึ้นมาตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสี่พันแปดร้อยยี่สิบ ล้านบาทส่วนห้าอันดับหลักทรัพย์ครับยังคงเห็นสัญญาณการปรับตัวลดลงซะส่วนใหญ่นะครับวันนี้ปตท.ปรับลดลงมา สิบสอง บาทล่าสุดยืน สามร้อยห้าสิบสอง บาท True ราคาเริ่มคงที่แล้วนะครับกลับมาที่ระดับเดิมยืนที่ สิบเอ็ดบาทสี่สิบ สตางค์ครับ เค แบงก์ กสิกรไทยปรับลดลง สี่ บาทยืน สองร้อยยี่สิบสี่ บาท ซี พี เอฟ ราคาคงที่นะครับอยู่ที่ สามสิบสอง บาทและ เอส ซี บี ธนาคารไทยพาณิชย์ปรับลดลงมา หนึ่ง บาทยืนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกบาทห้าสิบ สตางค์ครับ มุมมองของตลาดหุ้นไทยวันนี้ปิดตลาดปรับตัวลดลงมาเกือบประมาณ สิบ จุดนะครับการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงที่ตลาดหุ้นเริ่มเห็นสัญญาณการปรับลดลงแบบนี้กำหนดกลยุทธ์การลงทุนอย่างไรบ้างเดี๋ยวไปพูดคุยพร้อมๆกันครับอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับท่านเป็นกรรมการผู้จัดการสายงานวิจัยหลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเองครับคุณสุกิจอุดมศิริกุลครับสวัสดีครับคุณสุกิจครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณสุกิจครับประเมินตลาดในช่วงต้นสัปดาห์อย่างวันนี้วันแรกเปิดมากดดัชนีลงมาค่อนข้างลึกพอสมควรตั้งแต่ช่วงเช้านะครับล่าสุดปิดตลาดลดลงมา สิบ จุดประเมินตลาดหุ้นไทยหลังจากนี้ต่อยังไงดีครับ
ก็อันดับแรกนะฮะผมคิดว่าในช่วงนี้เราก็คงยังอยู่ในช่วงที่เราขาดปัจจัยบวกนะครับ
ครับ
ในเชิงของปัจจัยบวกที่ที่ผ่านมาก็คงจะรับรู้ไปค่อนข้างเยอะทั้งทั้งภายในภายนอกพูดง่ายๆนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็คงจะเห็นได้ชัดเจนว่านักลงทุนทั่วโลกเนี่ยมีการขายหุ้นออกจากมีการนำเงินออกจากหุ้นนะครับพูดง่ายๆคือขายหุ้นแล้วกันนะทั่วโลกทั้งไม่ว่าจะภูมิภาคไหนนะครับตอนนี้ก็จะเห็นสัญญาณว่าเงินก็กลับไปที่พันธบัตรซึ่งหมายความว่าเริ่มที่จะกลับมากลัวความเสี่ยงกันนะครับ
ครับ ครับ ครับ
สัญญาณตรงนี้ก็เรียกได้ว่าคงจะจะดำเนินอยู่จนกว่าจะเห็นสัญญาณบวกหรือข่าวบวกที่ชัดเจนว่าจะกลับเข้ามาเมื่อไหร่นะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังมองไม่เห็นเท่าไหร่นักนะครับ
ครับ
มันก็มองว่าตลาดก็คงจะอยู่ในช่วงที่เรียกได้ว่า แกว่งตัวในกรอบด้านในกรอบขาลงอยู่ในในในช่วงนี้นะครับวันนี้เห็น หุ้นที่ปรับลงเป็นหุ้นใหญ่นะฮะก็คาดว่าน่าจะเป็นแรงขายที่เกิดจาก นักทุนต่างชาติหรือว่านักทุนสถาบันในประเทศ
ครับ
นะครับ แล้วเราลอง มองไปดูในตลาดเพื่อนบ้านตอนนี้จะเห็นได้ว่าเอาเป็นว่าตลาดที่ใกล้ชิดเรามากที่สุดก็คือฟิลิปปินส์อินโดนะครับ
ครับ
วันนี้เนี่ยฟิลิปปินส์เนี่ยลดลงไป สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าถือว่าลดแรงมากคำถามคือเกิดอะไรขึ้นนะฮะก็คือพูดง่ายๆคือเขาลงมาตามเรานะฮะลงมาตามอินโดตอนนี้อินโดลงหนักสุดไทยตามมาแล้วฟิลิปปินส์ลงมาเท่าเราแล้วหมายความว่าตอนนี้เนี่ย
ครับ ครับ
มันเป็นที่มันเป็นภาพเดียวกันที่เกิดขึ้นกับภูมิภาคไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะประเทศไทยอย่างเดียวนะครับ
ครับอันนี้สะท้อนถึงความไม่น่าสนใจของตลาดหุ้นหรือว่าเป็นการขายหุ้นออกมาเพื่อถือเงินสดไว้ก่อนฮะ
ผมคิดว่าไม่ถึงกับไม่น่าสนใจแต่ว่าเป็นการลดความเสี่ยง
ครับ อืม
เนื่องจากเป็นช่วงที่เราก็ทราบดีว่า ราคาหุ้นเนี่ยขึ้นมาค่อนข้าง มากพอสมควรแล้วนะครับเราก็เตือนอยู่เป็นระยะระยะในขณะที่เราดูไปที่ผลประกอบการและตัวเลขเศรษฐกิจทั่วโลกเนี่ยมันยังไม่ได้ดีเร็วมากนักนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงของการปรับฐานปรับสมดุลของราคาให้เหมาะสมขึ้นนะครับ
ครับ ครับฉะนั้นถ้าดูจากลักษณะของการปรับฐานในครั้งนี้ประเมินจากดาวไซด์การปรับลดลงของตลาดหุ้นไทยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ดีครับ
ผมมองไว้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ นะฮะ
ดาวไซด์ครับ
ก็น่าจะเป็นระดับที่ไม่ถึงกับลึกเกินไปแล้วก็เป็นระดับราคาที่น่าสนใจในการเข้าซื้อในเชิงของ
อืม
นำปัจจัยพื้นฐานของปีหน้าเนี่ยเข้ามาประกอบนะครับ
ครับ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ นี่สามารถทยอยสะสมได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับกลุ่มที่น่าสนใจสำหรับการทยอยสะสมบ้างครับคุณสุกิจครับ
ผมว่ากลุ่มหลักเลยนะฮะ
ครับ
ก็ธนาคารก็คงเป็นกลุ่มหลักๆที่คนควรเข้าซื้อนะครับแล้วก็พลังงานสื่อสารนะฮะจะเป็นสามกลุ่มที่ที่มองว่า
ครับ
ราคาหุ้นเนี่ยอยู่ในระดับที่ไม่แพงน่าซื้อนะครับ
ครับขออนุญาตพลังงานนี่เป็นพลังงานเป็น energy หรือว่าเป็นพลังงานทางเลือกครับ
ตอนนี้ผมมองว่าเป็นพลังงานที่เป็นกลุ่มของพลังงานจริงๆนะฮะพลังงานที่เป็นปกตินะฮะจะเป็นโรงไฟฟ้าเนี่ยหรือจะเป็นปตท.ก็ก็น่าสนใจนะครับเพราะเชื่อว่าการปฏิรูปพลังงานซึ่งเดินหน้าไปแล้วเนี่ยจะเป็นผลดีนะครับ
อ๋อครับ ครับ ครับ
ในแง่ของแผนภาพรวมนะครับต่อทั้งโรงไฟฟ้าต่อทั้งเรื่องของตัวปตท.เองนะครับ
ครับ กลับมาที่กลุ่มแบงก์ ทางเมย์แบงก์กิมเองประเมินยังไงบ้างครับสำหรับการเตรียมประกาศผลประกอบการไตรมาสที่สามถือว่ามีตัวไหนที่น่าสนใจสำหรับการประกาศผลประกอบการในครั้งนี้บ้างไหมครับ
ถ้าเราจะมองกันในแง่ของ งบไตรมาสสามที่จะออกมาดีเนี่ยยังเป็นธนาคารใหญ่อยู่นะ
ครับ ครับ
ยังเป็น เค-Bank ยังเป็น เอส ซี บี ยังเป็น เค ที บี อยู่ นะครับ
ครับ
ก็เรียกได้ว่าเป็นธนาคารใหญ่แล้วก็ พื้นฐานมั่นคงแล้วก็การเติบโตของสินเชื่อก็ยัง ดูดีไปได้ตามภาวะเศรษฐกิจนะฮะ
ครับ
ก็ยังเลือกธนาคารใหญ่อยู่ครับ
ครับส่วนพลังงานนี่ก็จะเป็นปตท.ไหมครับ
ปตท.นะครับก็จะเป็นตัวแทนของของพลังงานแล้วก็หุ้นอย่างโรงไฟฟ้าอย่างเอ็กโก้นะครับ
ครับ ครับปตท.เอฟโก้สำหรับโรงไฟฟ้ายังคงน่าสนใจนะครับ
เอ็กโก้นะเอ็กโก้นะ
อ๋อเอโก้ขออภัยครับ
ครับ
ครับสื่อสารครับ
สื่อสารเนี่ยก็มองเรื่องของ ผลประโยชน์จาก digital economy นะครับซึ่งซึ่งกำลังอยู่ในช่วงของการสร้างความชัดเจนตรงนี้เนี่ยเราก็มองหุ้นสื่อสารหลายตัวที่น่าสนใจอย่างเช่นหุ้น
ครับ
แซมเทล นะครับ
แซมเทลนะครับ
หรือหุ้น mobile operator อย่าง Advance ซึ่งเป็นหุ้นใหญ่แล้วก็ตอนนี้เนี่ย valuation เงินปันผล น่าสนใจนะฮะราคาค่อนข้างที่จะสูงนะฮะแล้วก็ผลประกอบการไตรมาสสามเนี่ยคาดว่าจะออกมาดีด้วยนะครับมีการฟื้นตัวจากไตรมาสที่สองนะครับ
ครับ ครับฉะนั้นถ้าไปดูในช่วงนี้ถือว่าทยอยเก็บหุ้นที่มี High Dividend ถือว่าน่าสนใจไหมครับ
ใช่ครับผมผมคิดว่าก็เหมาะสมมากเลย
อืม
เพราะจริงๆช่วงนี้ก็ยังเห็นหุ้นที่เอ่อเป็นหุ้นขนาดเล็กนะครับยังร้อนแรงอยู่เลยทั้งๆที่ตลาดนี้ก็มีภาพที่ค่อนข้างจะเรียกได้ว่ามีการปรับตัวลงนะครับอันนี้ก็ยังถือว่ากลายเป็นว่าหุ้นหุ้นขนาดใหญ่หุ้นปันผลเนี่ยน่าสนใจมากกว่านะครับ
ครับ ครับ ครับถ้าเป็นหุ้นขนาดใหญ่ที่มีปันผลแนะนำตัวไหนไว้บ้างไหมครับ
อ๋อก็อย่างที่เรียนนะครับผมว่าจริงๆในกลุ่มสื่อสารเนี่ยจะเป็นตัวหลักเลยแหละที่เป็นหุ้นใหญ่และมีปันผลนะครับ
ครับ อืม ครับก็ยังถือว่าน่าสนใจสำหรับกลุ่มสื่อสารถ้าจะเก็บเป็นกลุ่มในเรื่องของการให้ปันผลสูงก็ยังถือว่าน่าสนใจในการเก็บหรือการทยอยซื้อในช่วงนี้อยู่นะครับ
ครับ ครับ
ครับเอาละครับขอบพระคุณมากครับคุณสุกิจครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ประเมินในช่วงของการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้ดูจากลักษณะการปรับตัวลดลงของตลาดนะครับแน่นอนว่าไม่ใช่ปรับลดลงเฉพาะตลาดหุ้นไทยโดนกันทั่วหน้านะครับโดยเฉพาะตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียที่ทางคุณสุกิจแนะนำไปไม่ว่าจะเป็นก่อนหน้านี้ที่เห็นการปรับตัวลดลงอย่างฟิลิปปินส์ลงไปมากถึง สองเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมไปถึงตามมาด้วยในกลุ่ม ทิปส์เกือบทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นไทยฟิลิปปินส์อินโดนีเซียรวมไปถึงสิงคโปร์ที่มีการปรับตัวลดลงซะส่วนใหญ่นะครับฉะนั้นการปรับตัวลดลงในรอบนี้ครับความน่าสนใจถ้าหากว่าไปเลือกทยอยซื้อหุ้นที่เป็น High Dividend หรือการให้ปันผลสูงในช่วงที่ผ่านในช่วงที่ผ่านมานะครับจะยังคงน่าสนใจสำหรับการทยอยเก็บเข้าซื้ออยู่นะครับฉะนั้นอาจจะทยอยเก็บเข้าซื้อได้ตอนช่วงที่ระดับดัชนีมีการปรับตัวลดลงหรือ downside ลงมาทดสอบประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ครับหุ้นที่ยังคงน่าสนใจยังคงเป็นกลุ่มสื่อสารที่รับผลจากเรื่องของ digital economy นะครับมองไว้เป็น CENTEL หรือแม้แต่ตัวใหญ่อย่างตัวของ Advance ครับพลังงานเลือกเป็นตัวปตทนะครับส่วนโรงไฟฟ้าเลือกเป็น EGCO ส่วนกลุ่มแบงค์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเก็งกำไรผลประกอบการไตรมาสที่สามตัวที่ยังคงน่าสนใจยังเป็นทั้งตัวของ KBank กสิกรไทยนะครับ เอส ซี บี ธนาคารไทยพาณิชย์และรวมไปถึงกรุงไทยหรือ เค ที บี ที่ยังคงน่าสนใจอยู่ครับนี่คือการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนที่ภาวะตลาดหุ้นไทยมีการปรับตัวลดลงในช่วงนี้หลายคนยังมองนะครับว่าเป็นช่วงที่มีการปรับฐานอยู่อาจจะเป็นช่วงที่จะต้องใช้ในเรื่องของความระมัดระวังไม่ว่าจะดูทั้งจากปัจจัยพื้นฐานดูจากทั้งข่าวและรวมไปถึงปัจจัยเทคนิคต่างๆที่จะเข้ามาประกอบในเรื่องของการลงทุนแต่ถ้าใครยังไม่มั่นใจในช่วงนี้อาจจะใช้เป็นช่วงสำหรับในการทำการบ้านสำหรับการลงทุนในช่วงหลังจากที่ตลาดหุ้นไทยอาจจะเห็นสัญญาณการฟื้นตัวที่ชัดเจนหลังจากนี้ครับส่วนใครที่สนใจในเรื่องของการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนต่างๆอยากจะเข้ามาร่วมสัมมนาหรือการสอนในเรื่องของกราฟเทคนิคต่างๆหรือการเลือกหุ้นดีๆเรายังคงจัดสัมมนาที่จะเกิดขึ้นในช่วงวันเสาร์และวันอาทิตย์นี้ สิบแปดถึงสิบเก้า ตุลาคมนะครับจะจัดขึ้นในวันเสาร์และอาทิตย์นี้ที่โรงแรมอมรีวอเตอร์เกตนะครับใครที่สนใจสามารถโทรมาสอบถามเบอร์โทรศัพท์ได้ที่ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สามพัน กด สาม ใกล้เต็มทีแล้วนะครับสำหรับการจะเริ่มเปิดสอนในช่วงเสาร์อาทิตย์นี้และก็ที่สำคัญใกล้เต็มทีแล้วสำหรับที่นั่งที่ใกล้จะหมดลงใครที่สนใจในเรื่องของการเข้ามาเรียนเพื่อที่จะเรียนรู้ในการใช้กราฟและรวมไปถึงเลือกหุ้นเด่นในช่วงที่ยังมีการเปิดสอนนี้สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ครับ เอาละครับหมดเวลาสำหรับรายการ Stop Loss แล้วนะครับวันนี้ผมบดิตประทุมตาและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ